ไม่กูตั้งชื่อตัวเองบริษัทสู้เว้ย
ทำไมกูบอก
A B A B หน่อย A B คูหน่อย
ให้กูเล่นที่อะไรไหนให้กูเล่นทำอะไรน่ะ
ล่าง
เฮ้ยแดนหลุดแดนหลุดเอาดิ
โอ้ยควาย
ไง
ดิดมองหนึ่ง มองสอง
โอ้ยหลอดน้ำดิหลอดน้ำดิ โอ้โหเยี่ยมองเข้ามาต่อยกูได้ไงเนี่ย
กูกิ้งไอ้เหี้ย
แม่เย็ด
หลังมองหลัง
หวยตายว่ะ
หันหลังหันหลัง
หลังตายหลังตายไอ้เดี๋ยวฮันผมเก็บเองผสมแจ้งหน้าเลย
ดิดมองหมดแล้ว
กาก
เอาตาย
นั่งคุยกัน
หนึ่งนะเว้ยใจเย็น
โอ้โหลืมมาบาลเซียมา
ป้าเราเป็นเสกคนเดียว
อย่ารีบเดินอย่ารีบเดินวัวไม่ทันอย่ารีบเดิน
แถบ
โอ้โหเย็ดแม่
ใครเขาเล่นวิวะไอ้เหี้ยเขาไม่หลอดข้างๆให้กูเหรอหรือไง โอ้โหไอ้สัตว์คอกิ้งต่อยกูสนุกเลยเหี้ย
เหี้ยมันคุกกิ้งต่อยกูเฉยเลย
ไอ้ห่า
โดนเหมือนกันวะ
กูติดแถบข้างหลังว่าเมื่อกี้
หลัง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  นั่นน่ะนั่นน่ะมองมอง
ไม่จบ ชนะวะ
วินไม่ได้ไอ้สัตว์
หลังมองหลังมองหลังมองหลัง
ตีเราอยู่
save ตัวเองไหมฟ้ามึงเล่น save ตัวเองนะ
น่าจะตายประมาณ4 คน
แตกหมดแล้ว
น่าจะตายแค่นี้แหละ
ขอร้องอย่าเดินเร็ววัวไม่เดี๋ยววัวไม่ถึง
ไอ้เหี้ยแม่งคุกกิ้งรอคนส้นตีนสัตว์เลย
เหี้ยเป้มึงอะไม่หลอดนำเว้ยไอ้สัตว์
ไม่เมื่อกี้กูไอ้นี่เว้ยติดแถบข้างหลังเว้ย
ไม่บอกไอ้เหี้ย
จะต่อยกูไอ้สัตว์กูโดนลงเป็นด้วย
โดน
สิบวิไอ้เหี้ยมึงตั้งใจดิมึงตั้งใจดิเย็ดแน่เอาให้ขาด
AB บาทหน่อย
AB บาทหน่อยดิครับ
อยู่ไหน
ไป
ไม่หลอกกูเลยว่า
หลอดนำดิเป้
อาบักกี้หน่อย
บากี้หน่อยมึงสกิลอื่นเลยกูเองไหนวะใครบอกดิมองไอ้เหี้ยเล่นมีปากปะเนี่ย
บนอยู่บน
เจอแล้วหน้า
ดิดมองหนึ่ง
ดิดมองแล้วดิดมองแล้วปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยกองไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่มึงบ้าปะเนี่ยเอาไปเหยียบมาบี้มันมา
ไหลไว้ไหล
กูขูดเองกูขูดเองระวังโดนต่อยระวังโดนต่อยระวังดิดแล้วดิดแล้วดิดแล้วสเปลหน้าถอยมาถอยมานะคอมุระดิดได้อยู่ดิดอยู่มองแม่งดึงแรงกลับมาดิ
เอาดิไอ้สัตว์เอาดิเอาดิ
ตัดแรงหน้าเนี่ยมากี่หน่อยมากี่หน่อยมากี่หน่อยกูตัดแลนแล้วกูตัดแลนแล้วแลนไอ้ฟ้าเรือย้ำไว้ตอนดึงแลนมาดึงตัดดึงกดมึงแลนบีชื่ออะไรฟ้าดิมึงแลนขึ้นมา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 อีกแลนขึ้นมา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 
ดิดมองแล้ว
กูดิดมองเยอะกูดิดมองเยอะกูดิดมองเยอะ
ดิดเต็มดิดเต็ม
ดิดเต็ม
มองหมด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 บอสใส่หัวใจเธอ
ดิดเต็มดิดเต็มดิดเต็มเว้ยดิดเต็ม
โวเต็ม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 
เต็มบ้าอะไรกูไม่ได้โวเนี่ย
แลนที
ปิดแลนแล้วปิดแลนแล้ว
ควายจะมาต่อยกูพ่อมึงโง่
ผมตายแล้วดิดมองไปสองตัว
ดิดเต็มดิดเต็ม
โอ้ยโดนไม่ออก
กูเอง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 หมดหมดหมดเว้ยลงไปอย่าให้มันเดินปิดแลนปิดแลนปิดแลนมันไม่ออกปิดแลนมันเล่นไม่ออกปิดแลนปิดแลนเลย
ดิดเต็มปิดแล้วดิดไปแล้ว
รอหลังด้วยรอหลังด้วย
ขอเบสหน่อยขอเบสหน่อย
ไอ้ไหวหมดไอ้สัตว์ไหวหมดไอ้สัตว์
ข้างหลังนี่จะหมดแล้วเนี่ยต่อยดิต่อยดิต่อยดิโอ้ยควายเวิร์สไตล์สู้เว้ย
ไหวหมด
หมดแล้วใครหมด
ไหวหมดเลยสัตว์
เอาเวิร์สไตล์สู้เว้ ยควายโง่ นี่มันกิวอะไรอ่ะนี่มันกิวอะไรเนี่ย
เบสหน่อยเบสหน่อย
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังมองตัวนึง
เนี่ย บีมยังไม่ตายเลยเนี่ย
ดีไอ้สัตว์มองเหลือหนึ่งตัวมึง save
เฮ้ย save ตัวมองเลยนะเว้ย
หน่อย เฮ้ยมองหมดแล้ว
กู stone หมดแล้วกู stone หมดแล้วอย่าไปเคาะอย่าไปเคาะ
มองมันตัวนึงนะเว้ย
ดีโวกูด้วยดิ
save มอง save
โวอยู่โวอยู่
เนี่ย
ไอ้เบนไว้เลยไว้ดิเล็ก
เบสหน่อยขอเบสคูหน่อยตัวนึง
โวมองไอ้เบนด้วยโวมองไอ้เบนด้วย
โวอยู่โวอยู่
ไม่ต่อยอ่ะ
ต่อยเนี่ยผี
มันต่อยไม่ได้เมื่อกี้
ข้างหลังมองสองตัว
นี่มันอยู่นี่
มันต่อยไม่ได้เนี่ยมันบั๊กจอ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่เขากูบอกว่ามันอยู่นี่
มันบั๊กจอเข้าใจป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมองหมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
ยังสองตัว
ก็คือ
เฮ้ยรอกูด้วยรอ
เฮ้ยเขากิ้งเขากิ้งเขากิ้งโง่ไอ้ควาย ว่าสเต็ปเทพมึงจะรีโลไปไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเย็ดแม่ดิสไม่ทันไอสัตว์ หลอดในดงไว้หลอดในดงไว้
แต่ไอ้กูก็ว่าชนะ NK ได้ไง
เวอร์สุดท้าย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ว่าบี้ด้านซ้ายดีกว่าเว้ยด้านซ้ายมันมุมนะ เดี๋ยวหลอดตาม
ว่าเซฟตี้แล้วยืนเฉยๆรอแม่งมาจบแล้วไอ้สัส
มันหมดยังอ่ะ
มันไม่หมด
สามตัว
ข้างระวังคุกกิ้งนะ
นี่ถ้ามองเราโดนต่อยก็นะ
ไม่ตายหรอกก็คือเขาจะมึงโบเนี่ยแล้วก็ให้บาทมึงแอปเปิลไว้ดีเลือดเยอะๆให้แม่งดีเฟนส์
หลอดมาดิหลอดนำล่างมาดิหลอดล่างมาดิ
บาทกดบาทกดแอปเปิลไว้ด้วย
มีชิดกำแพงอยู่หลอดมา
ปั๊มเลือดกันด้วยเหอะ
คือมันจะไปไหนอ่ะมันจะไปไหนอ่ะ
ลากเราไปต่อยนะเพื่อน
ดูดลูกแก้วดิเบนซ์ดูดลูกแก้วดิเออกดใบดิเนี่ยซ้ายตัวหนึ่งอ่ะซ้ายตัวหนึ่งโดดไปแล้วโดดไปแล้วเออ กินแล้ว
ดูด
ไม่ต้องดีดไม่ต้องดีดติดแล้วติดแล้วไอ้เบนซ์ต่อย นี่เบนซ์อีกตัวหนึ่งขวา
ให้กูชาร์จมั้งเถอะไอ้เจ ไอ้สัตว์ต่อยอย่างเดียวเลย
ไอ้เย็ดเก้งโง่ ไอ้นี่คือเล่นพีพีไอ้สัตว์เย็ดแม่เอาดิ โดดมาเบนซ์โดดมาเลยโดดมาเลยเออมันดูดลูกแก้วแม่งไอ้สัตว์มึงมุดหลบให้ทันนะ ขวามันอยู่ขวาเว้ย
ไม่เอาคูโวไป
ดูดลูกแก้วเฮ้ยดิทันแล้วดิทันแล้วดูลูกแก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 ้วไอ้เย็ดเคเบนซ์มึงไม่ทันไอ้สัตว์ เออเนี่ยเอาดิเอาดิรัดยัดมันยัดมันระเบียดูลูกแก้วไว้มึงดูลูกแก้วไว้มึงดูลูกแก้วไว้ เออไอ้ควายไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเออไอ้เพื่อนไว้ไอ้เพื่อน เออโง่
เอาอย่างอีกตัวว่ะ
ไม่เหลืออีกเหรอวะ เหลือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหลือมองอีกตัวนึง
จบแล้ว
หมดแล้ว
ไปรับตังค์
ไม่ออกเลยอ่ะ คือถ้ามันล้อมมาเฮี้ยนี่มันคือมันไม่ล้อมเฮี้ยแล้วมันเล่นถอยอ่ะ เป็นเฮี้ยอะไร
สงสัย เราอะต้องให้มัน เดินมาก่อนอะ มองมันอะ
ต่อที่ซ้อมโซนโถ
ไม่แล้วนะไม่แล้วนอนแล้ว
โอเค
นอน